ออกเดินทางได้
บ้าง
ขอให้ได้ Carhartt 500 ตัว
โอเค
ขอให้ได้ Dior อีก 200 ตัว
นี่
แล้วก็ขอให้ Balenciaga อีก1,000 ตัวไป
ขอให้ได้ The North Face 10 ตัว Carhartt 7 ตัว แล้วก็ Dior สัก
หักล้างแล้ว
3ตัว
โอเค
หักล้างแล้วเมื่อกี้ขอไป500
แล้วก็
เออ
ที่ดูอยู่นะ น่าจะเจอ Gucci Gucci 4ตัวมี4ตัว
โอเค
อยู่นั้น
ครับผมตอนนี้ก็รถไฟออกแล้วนะฮะ มาดูสำรวจประชากรนะ
ผู้ร่วมชะตากรรม
ต่อไปที่เดลีนะตอนนี้รถไฟออกแล้ว3 คน3 คน เดี๋ยวจะพามาดูที่ตารางเอ้ยมาดู สถานีรถไฟนะ ตอนนี้ต้องเบาๆหน่อยเพราะว่าคนนอนแล้ว นะ
ว่าทำไมหนาว
เอาครับบังดิ เรามาถึงไหนแล้วเนี่ย
อยู่สถานีโอนอะไรนะโอนเดลี
โอเดลีนะฮะ ประมาณตี 5นะครับตี 5:30นะ
ถึงนี่กี่โมงเนี่ยตี
นี่นะครับ
5
ตี 5นะ
ตี 5 13 นาที
ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
ออกตอนอะไร
อ่อน
ตี 1:45
ตี 1:45โอเคนี่ครับสภาพ สถานีรถไฟนะนอนกันแบบนี้เลย
หนักเที่ยวรถไฟที่ อะไรเขาเรียกอะไรนะ
ลักลอบ
ลักลอบขึ้น
ลักลอบขึ้นนะ นี่ไกล โอเคโอเคครั้งแรกโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็วันนี้เราก็จะมา
เล็กชอตุกตุกอินเดีย
ใช่
หนาวมากๆนะฮะ
เพื่อจะไป
มัสยิดจาเมีย
ยามยะ มัสยิดยามยะ
เป็นมัสยิดที่ค่อนข้างเป็นจุด
เราจะไป
เขาเรียกว่า
เริ่มต้นจุด
จุดที่เราต้องไป
เริ่มต้น
จุดเริ่มต้นของวันเนี้ย
เราต้องไปเริ่มต้นที่มัสยิด
นี่
เพราะเราต้องไปละหมาดซุบฮ์ด้วย
นี่ โอเคนี่นะฮะ โอเคโอเค
นี่ดูซะก่อน
ทิก นี่นะฮะ
นู่นเลย
โอเค
ฟังได้นะ
เอาเลยครับ